สวัสดีค่ะพบกับมาริสาคือเก่าจากมื้อนี้ได้เมนูตำบักหุ่งใส่หอยจ้ะ อ่าเป็นหอยอ่า หอยคางจ้ะ ตัวใหญ่ๆเนาะพี่น้องจ้ะก่อนสิไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาริสาในเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆเนาะจ้ะเนาะ ค่ะขออนุญาตลงมือเด้อค่ะ เดี๋ยวขอมานั่งกินอยู่นี่ ยุงเต็มเลย โอ้ย มันกับหูดังดี ขนมเส้นจ้ะเหนียวแห้งดี เส้นเล็ก เหนียวนุ่ม ใส่สตอน้ำเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักก็ไม่ประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ ได้น้ำใหม่มาพร้อมจ้ะ คิดว่าบ่แม่นของไต่บ่แม่นของทางภาคใต้เนาะค่ะสตอตัวนี้ กินลำบากแห้งจากหอยคางนี่ มัดขนมันออกอย่างดีแล้วก็มาลวก แล้วก็เปิดปาก เอ้าขี้ดินอยู่ในปากโอ้ยพี่น้องจ้ะ เสียเวลาขนาด <coughs> ขี้ดินอยู่ในปากบาดนี้ แกะออกมาล้างใหม่จ้ะโอ้ยโอ๊ยสบายเจ้าของต้มไปแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อมันก็พอเนาะ บ่ค่อยมั่นใจปานใดเรื่องหอย พอเคยอ่ะท้องเสียกับหอยมาแล้วจ้ะเทื่อนึง <laughs> เขียวค่ำเขียวคืนไปโรงพยาบาล อื้อเส้นเบิ่งติล่ะ อืม อืม ตำบักหุ่งคือ the best คือเก่า อืม จะเป็นเสียงเพิ่นทุบอีหยัง ถ้าแทรกเข้ามาก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ อืม ว่ามันลวกหน่อยๆมันบ่แม่นจ้ะ พอลวกออกมาแล้วบักหลายนึงเส้นน่ะ นี่จ้ะ คัด หอยนี่นะจ๊ะ เป็นชั่วโมงสองชั่วโมง คัดจนมือ มือเปิดเบิด เอ้า ฝนตกเฮาก็เซาจ้ะ กำลังตั้งเขามาอีกลูกแล้ว อืม หืมเป็นหน่วยจั่งซี้เลยจ้ะ ค่ะมื้อนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ กะพอหอมปากหอมคอเนาะจ้าพี่น้องจ้าคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้าคันมีคำแนะนำหยังก็สามารถไปแนะนำได้ใต้อ่าคอมเมนต์ได้เด้อจ้าใต้คลิปคอมเมนต์นั่นเนาะจ้าพี่น้องจ้า ค่ะมื้อนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า